สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเราคั่วพริกป่น พริกป่นเราต้องคั่วเองนะคะ มันถึงจะได้หอม คั่วเสร็จแล้วมีวิธีเก็บ ให้มันหอมเหมือนเดิมได้ เราตำให้ละเอียดเสร็จแล้วใส่กระปุกแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พอ เราจะกินแล้วก็ออกมามันก็จะเหมือนเดิม เก็บได้นาน เก็บไว้ได้นาน แล้วกลิ่นมันก็จะหอมเหมือนที่เราคั่วใหม่ๆเหมือนกันค่ะ พริกป่นถ้าเราคั่วแล้วตำแล้วเราเอาไว้ข้างนอกนานๆมันจะเหม็นหืนเนาะ มันจะไม่หอม แต่เคล็ดลับของป๊อปปี้คือเราคั่วเสร็จแล้วเราเอาใส่ตู้เย็นไว้เลย พอเราจะกินแล้วก็ออกมา แล้วกิน คั่วพริกป่นใหม่ๆมันก็จะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะเคล็ดลับ เราจะไม่ไว้ข้างนอกนะคะ จะใส่ตู้เย็นไว้ ปิดฝาให้มิดชิดให้แน่น แล้วก็ผัดหมี่เสร็จแล้ว ผัดหมี่ กินกับพริกไอ้นี่คั่วพริก พริกป่นหมด ไม่ค่อยซื้อ ที่สำเร็จรูป กินเท่าไหร่ พริกเราก็ต้องคั่วเอง ถึงจะหอม คั่วพริก คั่วเยอะๆ เพราะลูกค้าชอบทำแจ่ว เวลาเราทำลาบหมูน้ำตกอะไรเงี้ย มันต้องใช้พริกป่นอยู่แล้ว ก็คั่วไปให้มัน สุก คั่วให้มันทั่วๆนะคะ พริกป่นเราจะได้ นี่พริก มันจะได้สุกทั่วๆกัน ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าไฟแรง ถ้าไฟแรงแล้วมันก็จะไหม้เลย แล้วก็ต้องไฟอ่อนๆไว้ คั่วให้มันสุก ให้มันทั่ว แล้วก็เอามาตำ ให้มันเย็นก่อน แล้วก็มาตำ แล้วก็ใส่กระปุก แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ มันก็จะหอมเหมือนเดิม กลิ่นพริกขั่วเหมือนเดิม พริกข้าวคั่ว <coughs> พริกข้าวคั่วแล้ว มันไม่หอม เหมือนที่เราคั่วเองทำเอง มันจะเหม็นหืน คั่วเองอร่อยกว่าหอม เอาใส่ลาบใส่หมูน้ำตกใส่อะไร มันก็จะหอมเนาะมันทำให้ รสชาติกับข้าวนั้น น่ากินยิ่งขึ้น ร้อนมากเช้ามา <coughs> โอ้ย พริกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นข้าวคั่วเหมือนกันค่ะ ข้าวคั่ว เหมือนกันพอเราคั่วเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย แต่เวลาเราออกมากินก็เหมือนคั่วใหม่ๆจะหอม ถ้าไว้ข้างนอกมันก็จะไม่หอม เหมือนกันค่ะพริกกับข้าวคั่วนะคะ เริ่มสุกคั่วแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไป <coughs> ตำพริกก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ